เดี๋ยวในวันนี้เราจะเอา อ่าน้องแตงโมโกคาร์ทนะไปแซะหน้าบ้านดูนะ โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ทุกคนเราจะมาอัปเดตจักรยานติดเครื่องของเรานะคือ หลายๆคนรู้กันเนาะว่าช่วงนี้คือแบบว่าหมู่บ้านผมมันคือแบบไม่สามารถให้ใครมาได้นะทุกคนคือแบบปิดหมู่บ้านไงแล้วตอนนี้ดูดูก่อน ดูจักรยานฮะตอนนี้คือนี่แหละจุดจอดจักรยานจะจอดอยู่ประมาณนี้ทุกคนแล้วผมจะเอาแบบว่าผ้ามาคลุมไว้ดูดูฮะ ดูหน่อยแล้วก็ นี่ เอออันนี้ไม่ใช่ตากล้องนิกนะเนี่ยอันนี้เป็นน้องผมถือกล้องให้นะนี่อยู่กับน้องสองคนทุกคนแล้วก็ ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกตอนไหนนะทุกคนเพราะว่าก็อีกหลายวันนะตอนนี้ก็ได้มามาสิบวันแล้วนะทุกคนนะเราก็มาอัปเดตให้ดูแล้วกันไม่มีคลิปลงนะคลิปที่ผ่านมาเป็นคลิปดองหมดเลยนะทุกคนครับ <laughs> ก็วันนี้เราจะไปแซดโกคาร์ทหน้าบ้านแล้วกันนะทุกคนเผื่อหลายคนเหงาไงผมก็เหงาไม่รู้จะทำคลิปอะไรมันออกไปถ่ายคลิปไม่ได้ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในบ้านเลย นี่ เดี๋ยวเอาผ้าออกให้ดูเลย โอ้ยขาดขาด โอ้โหทุกคน นี่ เอาผ้าเก็บก่อนครับ อันนี้ก็เป็นน้องมะนาวทุกคน น้องมะนาวน้องมะม่วงน้องทุเรียนแล้วก็น้องแตงโม ตากล้องดูดีหน่อย ดูรถหน่อยแล้วก็นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวในวันนี้เราจะเอา อ่าน้องแตงโมโกคาร์ทนะไปแซะหน้าบ้านดูนะก็ไปถ้าทุกคนก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะไม่รู้ว่า ตากล้องเดนิกเนี่ยจะมาหาผมได้อีกตอนไหนนะตอนนี้ก็ให้น้องถือกล้องไปก่อนนะอาจจะถือแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนครับก็นั่นแหละนะไปเดี๋ยววันนี้เราเอาโกคาร์ทไปแซดดีกว่าทุกคนอืมไปเลยดีกว่านะทุกคน นี่เลยทุกคนอันนี้ก็เป็นโกคาร์ทตากล้องดูหน่อย โอ้แต่ว่าทุกคนครับคือจอดอันนี้จอดไว้นานมากประมาณสิบกว่าวันแล้วเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องแล้วก็น้ำมันมันระเหยออกหมดตากล้องมาดูใกล้ๆน้ำมันมันระเหยออกหมดทุกคนครับแบบว่ามันมันออกหมดเลยอ่ะคือตอนผมจำได้ตอนนั้นผมไปขับครั้งแรกขับก่อนที่เขาจะแบบว่าปิดหมู่บ้านนะทุกคนแบบว่าผมก็ไม่ได้ขับอีกเลยแต่ว่าตอนนั้นผมเติมน้ำมันไว้เกือบเต็มอ่ะเต็มแบบเต็มนี่เลยมันระเหยออกหมดทุกคนโอ้โห แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองแซดหน้าบ้านดูนะเราเตรียมน้ำมันมาละ อุ้ยแต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนยางไงนะโกคาร์ทนะถ้าใครได้ดูคลิปวัด จี พี เอส นะทุกคน น้ำมันนี้ไม่รู้ว่าสองทีมันหายหรือยัง อ๋อน่ากินจังเลยทุกคน <laughs> นี่เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนเฮ้ยตัวนี้มันมีสองทียังวะ ถ้าลูกติดก็ไม่รู้นะทุกคนอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าไอ้น้ำมันตัวนี้ อ่าใส่ผสมสองทีไปยังนะถ้าลูกติดก็ดูเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวลองดู เฮ้ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมอันนั้นไปยังนะ ใส่สองทียังเพราะมันนานมากฮะ แต่ว่าสิบวันสิบสี่วันก็เร็วเหมือนกันนะทุกคน นะนี่เลยช่วงนี้ก็อาจจะทำคลิปแบบว่าสโลเซเลหน่อยนะทุกคนครับไปเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูว่ามันจะติดหรือเปล่าเนี่ย เปิดสวิตช์น้ำมันลง ลองสตาร์ทดูทุกคน เฮ้ย เฮ้ยยังติดว่ะ เฮ้ยยังติดยังติดใช้ได้เลยทุกคน สตาร์ท มาโอเคทุกคนเราจะลองแบบขับแซดตรงนี้นะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ไม่ได้แซดนานแล้วก็ลมยางฮะอย่างที่อย่างที่หลายคนได้ดูคลิปหลายๆคลิปไปนะว่าอ่ายางรถโกคัสล้อหลังเนี่ย มันจะแตกแล้วทุกคนผมไม่รู้ว่ารอบนี้แตกหรือเปล่านะ ไปเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมแบบแซดเลยดีกว่าทุกคนไป ไปทุกคนไปเลย ก็จะเป็นวันนี้แหละทุกคนนะก็เราก็มาลองแซดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเดี๋ยวผมให้น้องผมลองขับที่เป็นตากล้องอยู่ตอนนี้นะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงทุกคนนะ นี่เลยเดี๋ยวให้น้องผมขับเลยดีกว่านะทุกคนก็ปกตินะโกคัสเราก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกคนช่วงนี้ก็อย่างที่คนรู้นะไปเดี๋ยวเราไปให้น้องผมขับเลยดีกว่านะทุกคนไป นี่เลยตากล้องตากล้องมือผมมาโอ้โหน้องผมมาทุกคน <laughs> ก็นี่เดี๋ยววันนี้มาลองให้น้องผมขับไปด้วยแล้วกันนะเอาสตาร์ทรถตัวเองไปไหมนี่ เอ้าสตาร์ทไม่เป็นอะไรวะนี่ทุกคนโอ้โหนี่จำหน้าคุณได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่าทุกคนที่ไปขับซาเล้งคว่ำมา <laughs> โอเค เปิดสตาร์ทเลยนะทุกคนเดี๋ยวลองให้ขับดูนะ อ่าลองไปดู โอ้ดูดูนานๆทีผมก็ให้ขับด้วยนะทุกคน เพราะว่าไม่ค่อยอยากให้ขับเท่าไหร่มันเปลืองยางทุกคนครับคือมาขับในทางปูนแบบนี้เนี่ย คือแบบว่าโคตรกินยางอะบอกไว้เลยทุกคน ดูดูดิจะกลับยังไงนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนก็คือมาลองให้น้องผมขับแต่ว่ายังไม่ให้ขับแรงเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่ารถโกคาร์ทก็ต้องขับเก่งนิดหน่อยนะเพราะว่าแล้วก็ทางแบบเนี้ยมันกินยางนะทุกคนก็ไว้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็มาอัปเดตโกคาร์ทด้วยนะแล้วก็มาก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรทุกคนนะช่วงนี้แบบว่าผมออกไปถ่ายคลิปไม่ได้ไงแต่กล้องเดี๋ยวนี้ไม่สามารถมาผมได้ไงก็อยู่กับน้องก็ถ่ายคลิปแบบว่าในบ้านไปก่อนนะทุกคนก็วันนี้มาลองขับโกคาร์ทเล็กๆน้อยๆนะโอเคทุกคนไว้ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ผมด้วยนะทุกคนอยากเห็นคลิปอะไรก็เม้นกันมาได้นะทุกคน ไปละเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะทุกคนบ๊ายบาย